มันมันวันใหม่นี่หว่าโทษโทษโทษต้องสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
ก็ส่งไปหมดแล้วนะต้องถาม
วันนี้วันที่ยี่สิบโอเคพี่เบาครบพี่เบาครบโอยาครบ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถามเรื่องแก๊งเงินเรื่องแก๊งก่อนตอนเนี้ยเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ถามเรื่องนี้ก่อน
ต้องต้องมีเสียงต้องอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคครับ
ก็คือเราอ่ะมันไม่มีอาวุธสามคนใช่ไหม
อ่า
แก๊งเราอ่ะมีมะเขือที่สายฟ้าเอาให้ดูรายชื่อนะมีเนม แล้วก็มีน้ำส้มถูกไหมอันนี้ยังไม่มีอาวุธ
อ่าต่อเลยพี่
อ่าแล้วเงินแก๊งอ่ะสายฟ้าบอกว่ามีประมาณสามล้านกว่า
ใช่มันบอกเมื่อคืนใช่พี่ถูก
อืมมันคุยกับพี่ตอนเช้าตอนแรกมันเคยคุยกับสกอตแล้วแต่สกอตอะบอกว่าให้ไปฟาร์มมาดีกว่าให้เก็บเงินแก๊งเอาไว้แต่พี่มองดูพี่พี่บอกว่าแต่ว่ามันเคยเสนอสกอตไปแล้วสายฟ้าว่าเอาเงินตรงเนี้ยไปดันอาวุธให้มันเสร็จไปก็คือถ้ามัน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 ก็มีแบบพวกที่แบบไม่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 ช่วยเพื่อนฟาร์มไม่รู้มันมันรู้เวลาเว้ยแต่บางทีมันไม่รู้เหมือนไอ้ทักหลุย
เข้าใจเข้าใจพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนทาโก้อะเห็นปะเมื่อวานเนี้ย <coughs> ทาโก้เขาก็เหมือนมันก็รู้นะแต่มันฟอร์มมึน
มันมันมันมาให้ผมผมกับพี่สกอตว่ามันติดธุระมันขอจ่ายเป็นเงินแทนละกันทั้งนั้นน่ะ
ใช่ทุกคนอ่ะจ่ายเป็นเงินเว้ยอยากให้จ่ายเป็นเงินวันละห้าหมื่นทุกวันเลยสักสักเดือนหนึ่งก็ได้อืมและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าตอนเนี้ยแก๊งเราอ่ะมันอยู่ tier สองใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยคนใน tier สองตัวเนี้ยบ้านมันกำลังจะเข้ามาแล้วผุดมาจากไหนไม่รู้ทุกแก๊งเลย tier สองเลยอ่ะ
บี ทีก็ลงมาแล้วพี่
อันนั้นรู้แล้วครับ
ลงมาเยอะเลย
อืมมีแต่หลายๆแก๊งอ่ะลงมา tier สองบางทีแบบเราแบบไม่รู้หรอกว่าแบบมันจะมีคนมาหาเรื่องเราตอนไหนเราก็ไม่รู้ใช่ปะอืม
ถูกพี่
เนี่ยมันก็เลยมันไม่พร้อมตรงเนี้ยตรงหนึ่งอ่ะก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเวลาเราจะรับคนเข้ามาในแก๊งอ่ะต่อให้เป็นญาติสนิทกันหรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะเอออยากเอาเข้าอย่างเงี้ยไม่ถามผมผมอย่างแรกเลยผมไม่รับหรอกอย่างแรกเลยถ้ามามือเปล่านะอันนี้ยิ่งไม่รับเลยแต่ถ้ามาแบบว่าของครบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยพร้อมเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะได้เพราะว่าเราเราเริ่มมาไกลกันแล้วอะถ้าแต่ถ้าเราหันไปมองข้างหลังอย่างเงี้ยเพิ่งแบบไม่มีอาวุธเลยอะเข้ามาอย่างเงี้ยแต่มีไฟฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมันมันต้องมาช่วยเขาอีกใหม่อีกรอบอะ
แล้ววันวันนี้ที่พี่คิดไว้อะพี่คิดว่าจะเอาเงินไปดันอาวุธใช่ไหมพี่ตอนวันเนี้ย
ใช่ครับเอาเงินทั้งหมดไปดันอาวุธเลย
แต่ส่วนหนึ่งลุงลุงบอกว่าเพนกับไอ้นั่นเพนมันซื้อได้ถึงวันไหนนะลุง
สิ้นเดือนครับยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด
ได้แค่ห้าวัน
ขวดละขวดละพันห้าแล้วก็พรุ่งนี้เราต้องจ่ายค่าเหรียญแก๊งคอยให้กับสภา
เท่าไหร่อะลุง
สี่สิบสามเหรียญถ้าจ่ายช้า จ่ายช้าไม่เป็นไรแต่ว่าจะ
เหรียญแก๊งคอย ผมทำมาให้ลุงตั้งหากอีกสิบเหรียญ
ไม่พอทีสี่สาม
นั่นแหละ ผมก็ช่วยได้แค่สิบเหรียญอะมันมันเหมือนใช้เงินเยอะมากเลยอะ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอว่าใช้เงินเยอะ
ไม่แต่ผมก็ตีมาให้ลุงสิบไง
เข้าใจ
ของตัวเองอะ
ก็เข้าใจของแกของแกเอง แต่ว่ามันก็ยังไม่พอสี่สามไง
อ่ะก็เหลือสามสามมาเอากับผมก็ได้ อย่างนั้นอะ
อ่าพี่ต๊อดแล้ว
ไม่วะเหลือสามสาม
อาอาวุธที่พี่จะ
ก็คือผมมีอยู่สิบไง
ขึ้นให้
โอเค
พี่ต๊อดอาวุธที่พี่จะขึ้นให้ปากฉลามใช่ไหมแต่ส้มมันเอาขวานนะดิ
กล้อง ขวานก็เล่นขวานก็ได้ เอาขวานมันมันต้องเป็นขวานเวลสามเลยเหรอ
มันต้องเวล
มันต้องเวลสองน้อยต่ำๆเวลสอง
มัน ลุงมันเป็นยังไงนะขวานนะลุง
เวลหนึ่งเท่ากับมาเชครับ เวลหนึ่งคือ
ทุบสามห้า
เวลหนึ่งคือสี่ที คิดอย่างนี้ง่ายๆคือสี่ที
ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้อาบน้ำ
ไม่รวมเกาะนะ
อ่า
อืม
ลุงลุงอธิบายตรงไอ้ติดพิษหน่อยดิลุง
ชีวิตก็
มันเป็นยังไง
หน้ามืดเลือดลดเรื่อย
ประมาณ ประมาณ
อยู่ไหนครับประชุม
สาม ห้าวิมั้งเอ้ยสามสามหรือห้าวิเนี่ยแหละห้าวิอ่ะห้าวิลดสิบสองทะลุเกาะ
ถ้าไม่ปั๊มเพจมันก็จะจะไม่หยุดเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเบเดก็ไม่ช่วยครับเพราะฉะนั้นว่าฟันประชาชนคือตายแน่
ๆอันนั้นใครมาขวามือ อันนี้ใครขวามือ
ๆอันนี้ใครครับผม
ทำอะไรกันครับ
ประชุมครับผม
ผมขอ
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับโทษที
ขอบคุณครับ
คนนู้นน่ะมา
บอสอันนี้แก๊งเราพี่แก๊งเรา
บอสพี่บอส
อืมแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเพนมาวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมอันนี้จะเอาเงินส่วนตัวบวกเงินแก๊งซื้อด้วยป่ะอยากให้ทุกคนอ่ะไม่ต้องมองแค่เงินแก๊งเว้ยอยากให้ติดตัวไว้ด้วยแบบสักสองร้อยสามร้อยอ่ะสองร้อยสามร้อยขวดอ่ะไม่ต้องงกไว้มันเป็นแค่เงินในเกมเว้ย
ผมผมเองผมเรียกคนอื่นมาดู
อืมแล้วอย่างวันเนี้ยผมมองแล้วว่าน่าจะพอน้ำส้มขึ้นขวานใช่ปะน่าจะเป็นไม่เนมก็มะเขือขึ้นก่อนก็ได้ใครคนหนึ่งอ่ะเพราะอยากให้ทุกคนส่งทุกวันถือว่าผมขอแล้วนะจริงๆถึงผมจะแบบไม่ไม่ค่อยส่งเงี้ยผมก็มาแก้ไขตัวเองอ่ะอ่ะผมก็ยอมรับว่าผมผมผมก็ผิดที่แบบเอาแบบทำทำให้คนอื่นแบบยังไงอ่ะเป็นตัวอย่างไม่ได้อ่ะเอาอันนี้อันนี้ผมผมขอโทษทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็พยายามไล่ส่งของเก่าครับที่เหลือผมให้ให้ลุงไปพันสามแท่งแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะให้หมดเลยให้มันครบเลยอีกพันสอง ส่วนคนที่ยังไม่ค่อยได้ส่งอ่ะอ่ะผมไม่อยากไม่อยากบ่นนะ ไม่อยากด่าด้วย แต่ว่าขอขอแหละนะครับ ก็มีมีมีก็มาส่งวันหนึ่งก่อนก็ได้ ค่อยๆเคลียร์ของเก่า
เออสมมติว่าถ้าดันอาวุธให้
ครับ
ตอนเนี้ยเงินมันเหลืออยู่ประมาณสองล้านเก้าแสน
สามล้านลงสามล้านเออเอา
สามยังไงหักหนึ่งล้านหรือยังที่มันเขียนไว้ข้างล่างอ่ะไอ้ค่าแก้อะ
เออ ใช่ใช่
ค่าซื้อ เอ อี ดี ห้าแสนค่าแก้อีกห้าแสนอ่ะหักหรือยัง
แล้วเรื่องสูตรเราเอาไปจ่ายเขายัง
A A E D ล่าล่าสุด
น่าจะจ่ายแล้วพี่
น่าจะจ่ายแล้วมั้งเขาไม่เห็นประกาศอุ่น
ใช่เขาไม่ประกาศชื่อ
เขาไม่ประกาศเราแล้ว
เขาประกาศในนั้น
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว เพราะว่ามันเขียนว่าจ่ายแล้วห้าแสนอ่ะ
ใน
ในประเทศเขาไม่ได้ประกาศชื่อเราเลย
โอเคงั้นเรารอดแล้วแปลว่าจ่ายไปแล้ว
ก็นั่นแหละก็ เท่ากับมันก็จะเหลือแค่สองล้านกว่าสองล้านเก้าแสนห้าพันอ่ะ
ผมยังไม่ได้อาบน้ำครับ เดี๋ยวค่อยเปิดกล้อง
ตอนเนี้ยคนตรงเนี้ยมีสิบแปดคน แก๊งมีเท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดมั้งพี่
พี่พี่
ยี่สิบเจ็ด
ว่า
เก้า
พี่พี่พอจะรู้
เอาหรอกผมแค่จะแบบ
สูตรจูน ไหมอ่ะ
อ๋อไม่รู้เลยนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างสมมติว่าดันดันขวานให้ให้น้ำส้มใช่ไหม
ชุมอยู่
ตอนแบบน้ำส้มขาดอะไรนะขาดแค่ปูนใช่ป่ะ
ขาด ปูนครับทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ ลูก
ปูนหนึ่งล้านคิดง่ายๆคือหนึ่งล้าน
แล้วพวกไวเบกับสองร้อยทีต้องตีปะขวานอะ
ตีตีคือตอนเนี้ยของผมกำลังไล่โพของ สองร้อย ชุดอยู่เหลือ เหลือไอ้
ทำไมมันแพงกว่าปากฉลามอีกวะ
มันแพงกว่าอยู่แล้วพี่
อะมันแพงกว่าตรงไหน
ไม่มัน
กว่า
เท่ากัน
มันนับมันนับ
มันถูกกว่าตรงราคาบูปินนะครับ แต่พวก
ลุงเลเวลสองนี่มันตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่า
ของ ติ
ไม่ร้อยไม่ร้อยไม่ร้อย
ไม่ร้อยครับ
ผมตีไปแล้วรอบนึงแตกไปแล้วด้วย
อ๋อตอนนี้ต้องมีขวานแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ผมทาโร่ผมทาโร่
ทาโร่มีขวานแล้ว
เพิ่งขึ้นขวานได้เหมือนกันครับ
ใช่ ขึ้นขวานกับผมเปลี่ยนไฟให้มาเรามีตัวซ้ำด้วยไง
ใช่เพราะเรามีปืน
ถูกถูก
พอสมควรแล้วแล้วก็ต้องมีตัวซ้ำด้วย
อันนี้ถูก
อ่าโอเค ก็คือน้ำส้มขาดหนึ่งล้านหนึ่งล้านก็คือต้องใช้เงินหนึ่งล้านกับน้ำส้มเพื่อซื้อปูนพันถุง
อ่าใช่
ส่วนมะเขือ
อ่า
ส่วนส่วนมะเขือเนี่ย
เนี่ยผมกำลังจะพูดอยู่มะเขือ
มี อ่าพูดก่อนเลยครับลุงพูดเลย
มะเขือผมจะบอกว่า ผมไม่อยากให้ดันให้นะ ถ้ายังนิสัยแบบนี้อยู่ไอ้เรื่องเวลาเนี่ยดันให้ไปเสียของเปล่า
อืม
ๆพูดแบบตรงๆเลยจะเกลียดก็เกลียด แต่ถ้าเป็นนิสัยแบบนี้อยู่อ่ะ มาไม่ตรงเวลาผมเคยขออ่ะ เคยขอตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ
อ่ะผมลุงครับผมมาตอนเย็นทุกวันแล้วนะที่ผมช่วงนั้นเพราะว่ามันสิ้นเดือนครับ
ตอนเนี้ยนะ
ผมทำยอดให้พี่กุ้งเดือนที่แล้ว แต่ตอนเนี้ยผมมาตอนเย็นตลอด
อืมก็นั่นแหละก็ถึงได้บอกว่าถ้ามันยังเป็นเนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ไม่ดันให้นะ พูดกันตรงๆ ไม่ไม่ได้รับหลังอะไรหรอก จะได้เคลียร์กันได้
โทษโทษมันลั่นมันลั่นมันลั่น
พี่เปาเดี๋ยวตำรวจมาพี่เปา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ่าเขือก็ขอโทษลุงลุงซุนไปก็บอกว่าจะปรับตัว
ไม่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 
เออมันลั่น
ไม่ไม่ต้องขอโทษกันครับ เราคุยเคลียร์ใจกันเลยเปิดใจกัน
ถูกถูกถูกแล้วมันต้องคุยตรง
โอเคไหมเขือ
ครับพี่
อ่า
ๆนี่มันไปไหนอะเขือวันเนี้ย
ผมไม่รู้มันเลยพี่
มะเขือมีอะไรแล้วบ้าง บอกบอกบอก
มีแค่บุ๊กปิ้นอย่างเดียวครับ
แล้วกล่องเตรียมอาวุธมีปะ
ยังไม่มีอะไรเลยครับ
สองร้อยชุดอะน้องตีไปกี่ชุดแล้ว
ยังเลยครับ
ศูนย์เลยใช่ปะ
ครับ
โอ้โหใช้ไก่เขือประมาณสามล้านอะ
เหลือสามล้านไอเนมอ่ะ
ล้านสี่สำหรับสองร้อยชุด
สองล้านสี่ไงลุงแต่มันมันมีตอนที่ตีครั้งสุดท้ายไง
เรือเบด้วยป่ะพี่
ประมาณเออมันมี
เรื่องเรื่องไวเบนะ
ใช่มันมีอีกครั้งสุดท้ายอีกประมาณห้าอันก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบห้าแสนนะ
สามล้านได้ประมาณ
ประมาณสามล้านลุงสามล้านเขือ แล้วไหนจะบูแดงมันอีก
อ่าที่ผมผมขอหลักๆเลยก็คือพยายามส่งเงินแก๊งให้ครบทุกวัน ไม่ต้องครบทุกวันหรอกต่อวันอะให้ต่อวันอะให้มัน ยังไงอะมันมันมันช่วยคนในแก๊งได้เยอะอะดีกว่าเนี่ย อย่างเงี้ยพอเราบอกไปฟาร์มอะไม่รู้ว่าไปจริงไม่ไปจริงเว้ยมันยังติดเรื่องเนี้ย แต่เอาเรื่องเนี้ยไว้ก่อน
ไม่พี่
อันนี้ถูกพี่ต๊อด
ถ้าไม่งั้นเอาแบบเดิมไหมครับเสาร์อาทิตย์คือส่งของ
ไม่ต้องครับ ส่งส่งเงิน ส่งเงินก่อน เพราะว่าถ้าตอนเนี้ย แก๊งเราอะถ้าถ้ามันแบบ
เก๊งครับพี่ชาย
ถ้ามันแบบมันได้ไฟอะเราแพ้เราแพ้เป็นนะ ไม่ใช่ว่าแบบแพ้ไม่เป็นแต่ว่า กล่องกล่องหนึ่งอะผมคำนวณมานั่งคำนวณทุกอันอย่าง เอ อี ดี ตอนเช้า ผมก็มาคำนวณเกาะตอนเช้าก็มาคำนวณ แต่แม็กน่าจะคุ้มสุด แม็กถ้าเอาไปขายสองหมื่นห้าได้ร้อยแม็กหนึ่งเหรียญได้ร้อยแม็กใช่ปะก็ได้ตกประมาณสองล้านห้าอย่างน้อยอะเราไป fight กับทีมไหนอะแก๊งไหนอะให้มันจบเร็วๆอะได้มาสักสี่เหรียญก็มันก็ มันก็มีแล้วอะอืม เพราะว่าเรามาฟาร์มกันตาแตกอย่างเงี้ยมันมัน ผมว่ามันจะได้เบาๆตัวเราด้วย รถพรมแดงมันเขาเห็นเขาบอกว่าไม่ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้า เดือนถัดไปนะก็ไม่อีกเดือนหนึ่งอ่ะ อันนี้ผม spoil ให้ฟังแล้วกัน
เดือนหน้าเขามีเซอร์ไพรส์เลยพี่เดือนหน้า
อืม น่าจะมีรถพรมแดงเข้ามา มันน่าจะแบบหลายคนมีหลาย M กันแล้วอะแก๊งใหญ่ๆที่เขาไปตีกันมาเห็นปะ
เยอะพี่
อืมเขาจะได้มีทางคนอื่นเขาครับ
ทัวร์ลุงลีใครพร้อมโถมไอเขือหนึ่งมาเลย
แต่พี่ตาเรื่องผมเดี๋ยวผมออกแก๊งก่อนนะพี่ผมไม่ไหว
อ่า เรื่องออกแก๊งก็น่าจะมีฝั่งพวกสอนราม แล้วก็น้องซุดอ่ะ
เอาออกเลยพี่ถ้ามันแบบอ้างมาอย่างนั้นแล้วเอาออกเลย
ไม่มันบอกมันติดเรียนข้างนอก
ก็ก็นั่นแหละ แต่มันพูดตะกุกตะกากไงเมื่อวาน
ทำไมมันไม่บอกตั้งแต่ก่อนเข้า
เออทำไมมันไม่บอกตั้งแต่แรกเห็น
ผมงงมากเลย
เนี่ย
ก่อนเข้ามันมาขอโอกาสเข้า
อ่ะแต่ถ้ามันออกมาโดนปลด whitelist เลยไม่ใช่เหรอพี่
ก็ถ้ามัน
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะ
ถ้ามา whitelist แก๊งอะออกก็คือโดนกด
ทางสภาพอะทั้งนั้น
อย่าไปโถมครับอย่าไปโถมอย่าไปโถม
อย่าหาว่าใจร้ายเลยเว้ยเพราะว่าตอนที่มาบอกแล้วนี่ว่ามีเวลาเล่นอะถูกปะ
ใครอ่ะพี่
ไอเจไอเกลอะ
น้องมันบอกจะไปเข้ามหาลัยมั้ง
อ้าวไอเกียวไปแล้วเหรอ
มันบอกว่ามันจะมาเล่นแต่สุดท้ายเป็นไงอะมันก็มันทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่เอาเข้า
อืมอืมอืม
สีรถซุดไม่เปลี่ยนเหรอใช่ของซุดปะคันแท็กอะ
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของใครอะ
ของผมของผมของผมเป็นของเพื่อนครับเดี๋ยวผมต้องคืนแล้วเลยเปลี่ยนไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรครับ
แล้วแท็กดำของใครแท็กดำน่ะ
หนู
ไปเปลี่ยนด้วยเด้อ
ไม่มีตังค์อ่ะ
มันไม่กี่หมื่นหรอกสองหมื่นกว่าเอง
จี ที บี เปลี่ยนหมื่นหมื่นกว่าพี่
อ๋อ
ไม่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 มีติดตัวเลยเหรอครับ มีปะ
มีครับให้เปลี่ยนคือสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
เป็นสีแก๊งไง
โอเคครับได้
แล้วแล้วก็อยากอยากที่ขอคือมีมีมีพวกพวกเกาะด้วยครับ เกาะแล้วก็บัตรอันเจลอ่ะอย่างละอย่างละสิบใบก็ได้ทุกอย่างเลยอ่ะขึ้นไปอ่ะให้มันมันเตรียมอ่ะมีเงินก็แบบตีไปบัตรสิบนาทีบัตรสามสิบอ่ะแล้วก็พวกเกาะเอาที่มันแบบว่าตีได้ที่มันแบบไม่มีเวลากำหนดว่าจะหมดเขตอ่ะเหมือนพวก painkiller อย่างเงี้ยไอ้นั้นน่ะต้องแบบมีเงินก้อนแล้วค่อยไปซื้อแต่พวกมันยิบย่อยอย่างเงี้ยทำได้ก็อยากแบบให้ทำอย่างส่วน เอ อี ดี เห็นสายฟ้าบอกว่าซุดแบ่งขายให้แก๊งไปแล้วใช่ไหม
ผมขายให้ไปร้อยร้อยห้าสิบอันอ่ะ
เออพี่มีอยู่ร้อยยี่สิบสามพี่แบ่งไปร้อยหนึ่ง
ผมเหลือยี่สิบยี่สิบอันติดตัวผมขายไปให้ร้อยห้าสิบอันก็เห็นแก๊งบอกแก๊งขาดผมเอาเงินไปซื้อสี่ประตูไงผมซื้อมาแล้วพี่ได้รถใหม่มาแล้ว
เอดีตัวพี่มีร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าวันนี้เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้นี่ดีเอ
กินเอ็ม ดี
ดี เอ็ม เอช ดี เอ็ม เอช
อยู่อยู่เดมอนเฮดเอาเรียบร้อยแดง
ขโมยปูแล้วแคสไม่เข้ามาต่อโอ้โหไอ้คิน
คนไหนวะ
โอ้ไอ้คินไง
คืออยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวค่อยทำท่าซ่อมนึง
โอเคโอเค
มาอยู่ในมันเฮดตามสภาพอะทั้งนั้นอะ
อ๋อแต่ว่ามี
เรา เอ็ม ดี ด้วยเดี๋ยวชื่อ
โดนสองแดงเอ้ยโดนสองเหลือง
เฮีย
แล้วส่วนไวเบอะแนะนำนะมันผมบวกลบคูณหารดูแล้วอะเพชรห้าสิบอะกับปูนกับอะไรอะใช้งบประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่าเกือบแปดหมื่นดูแล้วเราได้ดูแล้วได้
พี่ต๊อดแปดหมื่นใช่ปะ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นพี่
ดูแล้วดูดูดูแล้วดูแล้วอย่าไปตีนะมันได้ไม่คุ้มเสีย
ซื้อซื้อดีกว่าพูดตรงๆนะยอมยอมเสียแต่ได้แน่
มันเจ็ดหมื่นกว่าเลย
พี่บอสไปลองขายดูเมื่อวาน
ถ้าเป็น
กำไรแค่ประมาณหมื่นเดียวเอง
ถ้าเป็นเหมือนตอนที่มันแสนห้ามันน่าตีเองเว้ยเพราะว่าซื้อเพชรมันถูกใช่ปะแต่ตอนนี้มันร่วงไงมันเพชรมันไม่น่าซื้อซื้อไปไปเบดีกว่าณตอนเนี้ย
ก็คือวันนี้ได้ได้แค่น้ำส้มเหรอ
ใช่ของผมมันไม่เกินพรุ่งนี้ได้แล้วพี่ว่าตอนนี้ผมไล่เคลียร์ copper อยู่เมื่อกี้ก็ไปโพทองกัน
copper ขาดเท่าไหร่
ผมมีอยู่ในตู้คือเหลือแต่โพ มันมีเป็นเศษไงพี่
กี่เศษ
เจ็ดพันกว่าเกือบแปดพันอ่ะ
เจ็ดพันแปดพันแล้วหนึ่งแท่งมันใช้กี่เศษ
หนึ่งแท่งใช้สองเศษเออตีออกมาพอดี
ก็ก็จะได้แค่สามพันห้าถูกป่ะ
ใช่แล้วผมมีมีมีแบบแท่งแล้วห้าร้อย
สี่พันอ่ะสี่พันแท่งแล้วอาวุธสองร้อยชุดมันใช้กี่แกน
ยี่สิบพี่
ไม่ไม่อาวุธสองร้อยชุดมันมันใช้ประมาณ
ทั้งหมด
เปิดกล้องเร็วๆคิดถึงไอ้เฮียก็กูนี้อยู่กูประชุมอยู่ แล้วถามได้ไหมไอ้แต่ละคนอะอ่ะตั้งแต่นี้เลยมีมีเกาะในตัวเท่าไหร่
ผมเหรอครับ ผมมีเกาะมีเกาะมีเกาะสามสิบมีเพนหกสิบกว่าคนครับ
อันนี้ก็น้อยอยู่แล้วบัตรอันเจลอะ
บัตรอันเจลมีอยู่ครับ มีสิบนาทีสามสิบนาทีแล้วหกสิบนาทีครับ ผมทำเก็บไว้
แล้วเนี่ย
ไอ้ตัวเรามีเท่าไหร่วะ
อารมณ์อารมณ์ไม่มีเกาะไม่มีเพลเลยครับ
แล้ว
แต่อันเจลมีครับมี
เกาะเรามีเท่าไหร่
ไหนปะ
พี่ด่าไอ้เหี้ยกัดหน่อย
น้ำส้มอะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมเล่นดันอาวุธอยู่
ครับ หำมัน เล็ก
มันเพิ่งดันขวานของมันไปไง
หลงอะ
ผมทำได้เป็นร้อยตัวเลยพี่แต่ผมยังไม่ทำแต่ผมมี
สรุปไม่มีใช่ไหมคำเดียวเลย
มีมีพี่มี
SMD หายไปไหนกันหมดพี่เวลามีสตอรี่หนักนะเรียกรวมไม่มา
เพนเหรอ
อืม
เพนมีสามสิบพี่
แจกไปหมดแล้วตอนมี story ไง
อืม
แจกทำไม
มีเท่าไหร่นะเพนขออีกรอบได้ปะ
สามสิบพี่เกาะยี่สิบกว่าตัว
แล้วซุดอ่ะ
ผมไม่ยังสิบเพราะผมเพิ่งซื้อรถไงซื้อมาสามล้านอะผมทำได้พี่ผมทำได้ผมฟาร์มได้วันละสองแสนอยู่พวกนั้นอะ
แล้วปิ้งอ่ะปิ้งมีเท่าไหร่
ปิ้งมีเกาะหกสิบแล้วก็เพนน่าจะเกือบสามร้อย
อ่าอันนี้โอเคอยู่ แล้วอันนี้อ่ะไอ
รอนมีเกาะยี่สิบมั้งแล้วก็เพนสามสิบกว่า
อันอันนี้ก็น้อยนะจริงๆน่าจะได้ประมาณสามไฟอะถ้าไม่เกี่ยวกับของในแก๊งนะเพราะว่าถ้าผมถามก่อนเด้ออันนี้ผมบอกก่อนนะก็คือถ้าแบบมันมันชุลมุนแบบมี story ตั้งแต่เขาเรียกหลังประชุมสภาเสร็จใช่ป่ะถ้ามันดักเราอย่างเงี้ยเราเราจะได้แบบไม่ต้องแบบมาต่อคิวแบบ แบบมาเรียงคนใช่ครับเอาไว้มันเดือดจริงๆเดือดร้อนจริงค่อยเอาของแก๊งมาใช้ แล้วก็ถ้าของแก๊งใช้เสร็จหรือ หรือว่าหลัง story จบอ่ะก็ให้เอาของแก๊งมาคืนมาคืนของเจ้าตัวก็ได้ครับแค่นั้นแหละแต่ขออย่างเดียวอย่าเหลี่ยมแล้วแล้วพี่พี่บอสมีเท่าไหร่ครับ
เพนสามสิบเกาะห้าสิบอันเจลครบ
เกาะเท่าไหร่นะ
เกาะห้าสิบ
เพนอ่ะ
สามสิบ
อันนี้ก็ขาดเพนแต่เกาะก็อยากให้มีคนละร้อยอ่ะ
เพนมันไม่เปิดขายไงมันจะหมดแล้ว
ยี่ห้ายี่ห้ายี่
แล้วแล้วแล้วพี่ทีแบ็กอะครับ
เกาะร้อยห้าสิบครับ เพนสามร้อยห้าสิบ
อ่า
บัตรบัตรอันเจลอย่างละสิบ
อ่าถูกอันอันเนี้ยอันเนี้ยพร้อมเลยใช่ใช่พี่สเก็ตอะครับ
ของพี่มีเกาะแปดสิบครับเกาะแปดสิบและ เอ ดี มีอยู่ร้อยกว่าแต่เพนพี่รอเขาเปิดซื้ออยู่
อ๋อโอเค
ครับบัตรอันเจลพี่มีครบหมดครับ
หมูอะ
ไม่มีอะไรเลยแต่มีของไม่ได้ตี
อันอันนี้ผมก็ต้องไปทำด้วยนะ
แล้วผมทำอยู่แล้ว
ไอพี่ไอพี่
ไอ้คำว่าผมทำอยู่แล้วอ่ะอย่าไม่หรอกบางทีแบบ ไม่ได้ว่ามันมันหมูกรอบเองก็อยู่มานานอ่ะ
อ่าเข้าใจพี่เข้าใจ
อ่าน่าจะมีของอยู่ใช่ไหม
มีมีผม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 ตีได้ตลอดเลยพี่แต่แค่ผมยังไม่ได้หาเวลาไปตีเฉย
ใช่
แล้วมะโอมะเขือไม่ยังไม่น่ามีใช่ไหมสักอันเลย
ครับพี่
อ่าฟ้าใสอะครับ
หนูไม่มีครับแต่ว่ามีบัตรอันเจลทุกอัน
อ๋อโอเคได้ได้
ผมเกาะสามเพนยี่สิบพี่
เกาะสามเพนยี่สิบส่วนใหญ่มันค่อนข้างยังมีไม่ถึงครึ่งเลยอะถ้าครึ่งหนึ่งก็อย่างละห้าสิบห้าสิบ
คนคนส่วนใหญ่อย่างผมพี่สเก็ตอะที่มีน้อยเพราะว่าเพิ่งซื้อรถกันมาคู่เลยพี่หมดเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวรอเขาขาย
อ่ะส่วนของผมผมเหลือเพนอยู่ร้อยห้าสิบขวด แล้วก็เกาะเหลือยี่สิบแปดมั้ง เอ ดี ก็เหลืออยู่ยี่สิบสาม
แต่พี่ตอนมีของตีเพิ่มอยู่ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ ผมมีทองอยู่สองพันเอ้ยทองมีอยู่สองพันกว่ามั้งกันเหล็กหกกันเหล็กสี่พันน่าจะตีได้อยู่ครับ
พี่ต๊อดทุกครั้งที่ขายยาให้แก๊งผมจะเอาเงินอะไปเงินแก๊งเอาไปซื้อกล่องด้วยนะผมบอกก่อนนะเพราะผมขายยาอยู่คนเดียวกับพี่สกอตแต่สองคนนะมันไม่เยอะหรอกอาจจะสองอาทิตย์แสนหนึ่งประมาณนั้นนะ
ร่างผู้นำ
แล้วลุงลองอธิบายเรื่องงานร้านนะที่เราไปเจอกันมาสองคนนะลุงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยกันอีกทีรอสายฟ้าพี่สกอตมาด้วย
อ๋องัดร้านก็คือถ้าตีเขาสลบอ่ะคือเราปล้นได้แต่ของงานดำนะโทรศัพท์อะไรเงี้ยปล้นไม่ได้
ใช่ได้แต่ของที่ผิดกฎหมายอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็อย่าถ้าเพื่อนล้มอย่างเงี้ยก็คืออย่ารอให้หมอมามาชุบหรือว่ามา ซี พี อาร์ เพราะว่าตำรวจจะจับข้อหาทะเลาะวิวาทก็คือต้องแบบใช้ เอ อี ดี ปั๊มเพื่อนขึ้นมาเลย
story จะซื้อไม่ได้นะถ้าเราไม่ไปปล้นของขาวเขาอะปล้นได้แค่ของดำมันจะจบแค่ตรงนั้นที่ร้าน
เรื่องเรื่องงัดร้านอะผมว่าถ้าถ้า เอ อี ดี อะไรยังไม่พร้อมอะอย่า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 พึ่งเลยมัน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 เปลืองอะไอ้ที่เขากล้างัดแล้วอะไอ้พวกที่แก๊งฟังก่อนดิสุดไอ้แก๊งไหนที่มันกล้างัดไปแล้วอะมันมีของจนเหลือแล้วเว้ยกล้าเล่นอะที่มันมันงัดร้านครั้งหนึ่งอะมันมันใช้มันใช้มันใช้เงินเยอะนะเว้ยเอามารวมๆกันดูทั้งเพนทั้งเกาะทั้งอะไรอะกว่าที่มันจะมาอย่างเงี้ยได้มันก็ต้องแบบหาเล่นอะเพื่อเอาเหรียญเหมือนกันอะเหมือนกับเราอะแพ้เป็นอะแต่อยากได้เหรียญนะเหรียญน่าสำคัญสุดเลยก็
ที่ผมอยากจะเสนอพี่เรื่องงานร้านอะสมมุติว่าถ้าเราพร้อมเล่นพี่สกอตแบบให้เขาเช็คจำนวนทรัพยากรถ้าเราพร้อมเล่นเราไม่ต้องเป็นคนงัดก็ได้ไปดักเขาเขางัดเสร็จปุ๊บเราเข้าโถมเลย
ถูก
ถ้าเรางัดเองอ่ะมันมีโอกาสได้แต่โอกาสโดนมันก็มีซึ่งคนที่อยู่ข้างนอกแม่งได้เปรียบเว้ยคนมีปืนอ่ะรอยิงล้มสับสับปล้นแล้วก็เต็มขึ้นรถหนีอย่างเดียว
อ่าวันนี้ห้าทุ่มเราใส่อันนี้กันได้หรือยัง
สี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มครับใส่ได้แล้ว
หลังสี่ทุ่มใส่ได้
เดี๋ยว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 ให้พี่ต๊อดโทรถามนัทศิลาดีกว่าแกอยู่
โอเค
ชัวร์กว่าค่อยเข้าไปทีเดียวอ่ะ
ผมผมบอกแล้วนะว่า tier สองเยอะเยอะมากนะตอนเนี้ยมันมีประมาณสิบสอง
tier สองแบบหนักมาก
เขาลงมาเพื่อจะเอาบ้าน
ลงมาเอาบ้านไงเพราะว่า tier หนึ่งหนัก
tier หนึ่งยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะได้บ้าง
ผมผมขอถามหน่อยดิ มีคนรู้กติกาการชิงบ้านแล้วเหรอครับ
ยังเลย
ยังเลย
ผมรู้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 
เห็นเขาบอกว่าเขาจะเปิดไอเทสใช่ปะ
ลุงแล้ว tier หนึ่งเขามีบ้านกี่หลัง
ห้าครับ
ห้าหลังแล้วดูตอนนี้มีกี่หลังไอ้นี่
เราก็ขึ้นไป tier หนึ่งดิ
อย่าลืมนะว่าลูกี้หรือว่าอะไรอีกนะที่เนี่ยเราหน้า fight กับเขาอยู่นะแต่ปัญหาตรงที่ว่าคนเราไม่มี
ใช่
อ่าอันนี้ฟังงี้ฟังก่อนก่อนจะตัดสินใจไป tier หนึ่งคือ tier หนึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่
พี่
อ๋อกับ
พี่เชเดอโดม
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวค่อยไป
คือ tier หนึ่งเขามีนโยบายใหม่ก็คือว่าเวลาถ้าคุณจะแบบซื้อเรื่องกันอ่ะคือคุณใส่ได้เลยคุณเปิดก่อนได้เลยไม่ต้องมาคุยอะไรกับที่สภาเลยทั้งนั้นถ้า tier หนึ่งกับ tier หนึ่งนะแล้วก็ tier หนึ่งเนี่ยวิธีการเล่นน่ะจะแตกแตกต่างกับ tier สอง tier สามหรือที่ผ่านมาก็คือว่าตำรวจอ่ะจะไม่เข้าไปยิงตุ้มตุ้มตุ้มเหมือนที่เราเคยเล่นที่เราตีอยู่ตำรวจมายิงช่วยมายิงอะไรเงี้ยจะไม่มีเลยก็คือจะให้ fight กันจนกว่าแบบจะหนำใจ
จะอุ้ม
ใช่แล้วก็ถ้าใครใครอุ้มอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุ้มปุ๊บตำรวจค่อยแบบตามเคสอุ้ม
ถ้ามีคนเปิดอุ้มแล้วคนหนึ่งตำรวจเขาจะเข้ากลางวงเลย
อืมแต่ก็คือการเล่นแบบเก่าที่เราเคยเล่นที่ผ่านมาเขาเรียกว่าการเล่นแบบเก่าซึ่ง tier สองกับ tier สามยังใช้แบบนั้นอยู่ส่วนการชิงบ้านเนี่ยของ tier สองเนี่ย
มีน้อยแต่ให้ด้วยใจครับบายบักกูด
เฮ้ยขอบคุณบักกูดครับร้อยเก้าร้อยเก้าบาทของครับมีน้อยแต่ให้ด้วยใจครับบักกูดของครับเสี่ย
แบบว่าหกโมงถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็จบอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้คือการชิงบ้านแต่การชิงบ้านของ tier หนึ่งนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขายังไม่ได้บอกก็นั่นแหละก็เพราะนั้นก็ตัดสินใจดีๆในการขึ้น tier หนึ่งเพราะว่าคือแหลมไม่ได้เลยถ้าแหลมปุ๊บเขาเปิดก็คือเอาได้เลยไม่ต้องมาเคลียร์ไม่มีการแบบคือเขาไม่ให้ไม่มีการเจรจาแบบว่าขอ
เปิดโดยไม่ต้องคุยอ่ะ
โดยการแบบว่าจ่ายอะไรเขาไม่เอานะคือไม่ไม่ไม่มีการแบบจ่ายแล้วอ่ะเรื่องแบบตีก็คือตีเอาเหรียญ
เขาให้เล่นกันไปก่อนใช่ไหมลุงใช่ไหมเขาปล่อยเล่นกันไปก่อนใช่ไหมครับลุงโดยไม่ต้องคุย
ใช่ใช่เล่นไปเลยโดยไม่ต้องคุยนั่นคือสภาพ tier หนึ่งอ่ะก็ตัดสินใจดี
สำหรับผมคิดนะผมมองว่าแบบ
เห็นว่าเออ
แก๊งเราแม่ง
หรือว่า
ขาด
เงิน
ขาดของเยอะมาก
อะไรอย่าเพิ่งเอาความโลภเข้าตาคิดดีๆกันก่อน
เยอะมาก
tier สองน่าจะเป็น dog tag ขโมย dog tag กัน
ใช่ใช่
อืม แบบจกถ้วยอ่ะ
ใช่จกถ้วยอะ
ตอน
ครับครับ
ตอนรุ่นสมัยต่อย
เออซัมเดย์ที่จะจกถ้วยอะ
ต่อย เอส ดี จกถ้วยได้ปะล่ะแบบนั้นแหละ
ประมาณนั้นอ่ะพี่
อ่าคือผมจะบอกคือผมจะบอกตรงนี้ก่อน อ่ะผมหกพันกว่าคน อันนี้ผมยังไม่พูดนะ
น่าทันพี่ตอนไม่น่าทัน
ลีกนั้นครับ
ผมจะบอกให้ฟังก่อน คือตอนเนี้ยคนลงมา tier สองอ่ะ ผมไปเจอแก๊งอ่ะไม่อยากเอ่ยชื่อแก๊งว่ะ ประมาณสี่สี่ครั้งแล้วผมอะเวลาเจอสูตรแก๊งผมชอบทุกคนก็รู้ว่าผมชอบถามว่าฮัลโหลครับ อันนี้แก๊งแก๊งใหม่เหรอครับ หรือแก๊งสูตรสีอะไรผมถามแค่จำนวน มีกี่คนครับเขาตอบยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
จบทีเดียวมาคิด
เนี้ยผมถามมาสามสี่แก๊งแล้วยี่สิบเก้าก็คือเขาพร้อมเล่นแล้วที่เขาฟาร์มมาเขาเล่นยี่สิบเก้าเขาก็น่าจะแบบพร้อม fight กับทุกแก๊งอ่ะถ้ามียี่สิบเก้าแล้วมีของถ้าน่าจะเล่นบ้านมันก็ต้องมีอาวุธอยู่แล้วล่ะครับ แต่ซึ่งผมอยากให้เตรียมความพร้อมไว้เวลาแบบมามีเรื่องเราจะได้ไม่ต้องมาเซตแบบเอ้ยลุงซุนต้องรอลุงซุนนะเผื่อแบบของอยู่กับลุงซุนอย่างเงี้ย อืม
กว่านี้อะต้องของต้องแน่นกว่านี้นะ
ประมาณนั้นแหละ
เรื่องของปั๊มอ่ะ
ต้องเร่งตัวเอง
อย่างที่บอกครับ เวลาแบบเวลา fight อ่ะ สมมุติว่าอ่ะของอยู่กับพี่เปาหรือลุงซุนหรือซุดหรือปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาอย่างนั้นก็ต้องรอจนกว่าจะเข้าได้นี่มันไม่มีของสำรองก็คือของตัวเราเองอ่ะเราก็ใช้ของตัวเราเองก่อนเล่นก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว อย่างเหตุการณ์วันนั้นใช่ไหมที่ว่าแต่ฟ้าไม่มาพี่สกอตก็ยังไม่มาใช่ปะ
ใช่ครับ แต่เราโดนยับอ่ะเข้าใจไหมเพราะเราไม่มีเพียนพี่กรอบผมหมดอะไรผมหมด
อารมณ์เหมือนที่พี่ต๊อดจะบอกอะมีสำรองไว้เล่นอะมีก๊อกสองอะ
ก็ประมาณประมาณนั้นแหละครับวันนี้
โอชามายืฟังน้อง
นี่ไงฟังอยู่มันฟังอยู่
อยู่ในวงนี่แต่เท่ากับอยู่ตรงนี้ประมาณสิบเก้าคน
อืมผมก็มีเรื่องพูดแค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
มีใครจะเสนออะไรไหมครับ
มันต้องยี่สิบเก้า
แล้วถามเลย
คนออนตลอดครับแล้วก็เรื่องคน
แล้ว หลังจากที่
SMD เดียวเข้าเดียวออก
คนแล้วเราจะต้องอัพพวกปากฉลามอะไรอย่างงี้ขึ้นกันอีกไหม
tier สอง
เออขึ้น tier สองกันอีกปะ
tier สองหนักกว่า ต้องให้เขาหนักอ่ะ
แต่ผมคิดว่าพวกที่มี tier หนึ่งอยู่ตอนนี้มีมีดันตัวเองแล้วบ้างมั้ง
มันต้องยี่สิบเก้าคน on ตลอดครับ แล้วก็เรื่อง SMD เดี๋ยวเข้า
อันนี้แค่ถาม
เดี๋ยวบอก
ถามดูเฉยๆ
ครับผมได้ครับอารากร
ดอสว่าไงดอส
ไม่ฟังอยู่ไอ้เรื่องขึ้นอาวุธใช่ปะ tier สองอะ
ใช่พี่
ผมว่าเอาเอาไอ้ตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนไอ้ตรงนั้นอย่าเพิ่งคิดเลย ถ้าคิดจะให้เพื่อนทุกคนในแก๊งช่วยอย่างเดียวก็มันมัน มันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะมันมันต้องมีความละอายใจในตัวด้วย อันนี้พูดแบบตรงๆนะ ยิ่งเราไม่มีเราต้องยิ่งขยันมากกว่าคนอื่นนะครับ รู้ว่าข้างนอกเราไม่ไม่มีกำลังพอที่จะเติมใช่ปะเราก็ต้องขยันนะครับ แบบอดนอนอะ อดนอนเลยอะ เพราะเราเลือกไม่ได้แล้วอะแต่อยากมีเหมือนคนอื่นนะครับ
เออตอนไทนี่ใกล้ได้แล้วนะขาดใบเบสองกับปูนเก้าร้อย ที่เหลือครบหมดละ
ใบเบสอง
แม่งมาแป๊บเดียวเลยยังไม่ยังไม่ถึง
เจ็ดวันมาเจ็ดวัน
วันนั้นเจอไทนี่ตอนตีสามตีสี่อ่ะขายปลา
มันฟาร์มมันฟาร์ม
ขายปลา
ฟาร์มหนักจริงตัวนั้นอ่ะ
เราไปสภากันไหม
เราไปสภาไหมพี่ตอน
ไปสภาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเขารอ
แล้วบัตรแก๊งมา
เก็ตไปพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบรถพี่มานะเว้ย
ไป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 
อันนี้กูฟอร์มบอร์ดปะ